เป็น iPad นะเป็นระบบใหม่ที่บริษัทซื้อมาให้เราซึ่งพอดีผมผมบันทึกข้อมูลลงไปในนี้แล้วเนี่ยจะลองดูว่าเวลาพี่ใจทำบัญชีนะพี่ใจก็เปิดหน้าแบบอืมเปิด
อ่าอ่าอ่าโอเค อ๋อเหรอ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เลื่อนเอาเลื่อนเอาอย่างเดียว
มันใหญ่พี่ใจพี่ใจแก่ด้วยพี่ใจจะได้มองเห็นมันมันใหญ่แล้ว
เหรอ เอาถ้าถ้าพี่จะดูหน้านี้แล้วมันจะปัดไปทางไหนอะ
ก็ก็ก็ปัดไปเงี้ย
ทางนี้เหรอ
ถ่ายรูปก็ชัดด้วยถ่ายรูปน้องเขา
ฮะ
เหรอ
ถ่ายรูปน้องเขา
เออก็ปัดซ้ายปัดขวาคือดูได้ไงที่ว่าว่าแก่แล้วมองไม่เห็นขยายใหญ่ได้โอ้โห
เอาละเออเหรออุ้ยขยายเหรอ
ทำมือเออใหญ่เลยเห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่อืมแล้วก็หดก็หู
เออวะ
หูหดมาลงมาเออ
อ๋อเหรอพี่เล่นไม่เป็น
นี่แหละพี่ใจมันเนี่ยมันถ่ายรูปได้ด้วยดูหนังได้ด้วยนะพี่ใจเอาถ่ายรูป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 
เหรอ เหรอเหรอเอาใหม่สิเอาใหม่ดิอะไรแล้ว
เย้ ก็ดูเรื่องถ่ายได้ ไม่แพงห้าพันกว่าบาทเอง
เหรอ
ซื้อที่ใต้ฟ้าหลังยาโมเนี่ยรุ่นเนี้ย
เออ
ยี่ห้ออะไร
รุ่น อ่า แอล จีแอล
แอลจี
ดีสามสามศูนย์เป็นระบบใหม่ของ แอล จี เขาทำมา
เดี๋ยวไปไหนมาเนี่ย
เป็น iPad มาเนี่ย
ไหนดูด้านหลังหน่อยดูด้านหลัง
นี่ตรงนี้ใส่แบตเตอรี่ใส่แบตเตอรี่แบตเตอรี่แล้วตรงนี้ต่อทีวีได้ต่อทีวีได้ด้วยต่อคอมพิวเตอร์ได้ด้วยแบบ
วันนี้อ่ะ
เออมันมันมัน support ได้หมดเลยเอช
วันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ดี เอ็ม ไอด้วย
ไม่ไม่เดี๋ยวนี้เขาทำแต่เครื่องเล็กทำไมเครื่องนี้ใหญ่จัง
คือไม่สำหรับคนแก่คนสูงอายุที่มองไม่ค่อยสายตายาวใช่มันต้องเออมันเล่นด้วยกันมันต้องใหญ่ๆเวลาโทรศัพท์เนี่ยกดปุ่มแบบตุ๊ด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 เป็นโทรศัพท์ได้ด้วยตุ๊ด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 ก็โทรอย่างนี้เลยฮัลโหลอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอคะสายตามองไม่ดีอ๋อ อ๋อเหมาะกับพี่ใจใช่ไหม
เออเออตอนนี้กำลังรองรับระบบที่แบบว่า
นี่เลยไหนดูสิสัญญาณชัดดีไหม
สัญญาณชัดดีไหม ดาว
โอ้ใจ
ใหญ่มากอ่ะ
โอ้
ใหญ่มาก
ยอดเลย
วันนี้
ยอด